ขอเชิญท่านสมดุลย์ อุตเจริญครับ
ครับเรียนประธานสภาที่เคารพผมสมดุล อุตเจริญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขตเจ็ดอำเภอฝางแม่อายชัยปราการ มีเรื่องหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับหนึ่งได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนขอติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดกิโลเมตรที่ หนึ่งสามเจ็ดเช่นกัน บริเวณทางแยกเข้าดอยอ่างขางซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่และมีชุมชนขนาดใหญ่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จึงขอความอนุเคราะห์ ไปยังกรมทางหลวงให้มาติดตั้งสัญญาณไฟจราจรให้ด้วยครับสอง ขอสร้างสะพานลอยข้ามถนนโรงเรียนบ้านปางสักตำบลแม่สูน อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดที่กิโลเมตร หนึ่งสี่สามซึ่งได้รับความเดือดร้อน ได้รับการร้องเรียนจากนางสาวอรัญญาพลเจียงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางสักขอความอนุเคราะห์ไปยังหน่วยงานสำนักก่อสร้างสะพาน กรมทางหลวง มาสร้างสะพานลอยหน้าโรงเรียนเพราะช่วงเป็นช่วงที่รถใช้ความเร็วสูงและเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งสามได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายสมชายสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ขอติดตามเรื่อง ขยายเขตไฟฟ้าที่ส่งหนังสือถึงสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่อายเลขที่ แปดสองเก้าศูนย์สามทับสามสามสาม ซึ่งเป็นทางขึ้นดอยปู่หมื่นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกครับท่านประธาน หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลแม่สาวจึงขอ ความคืบหน้าไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยครับและสี่สุดท้ายขอติดตามโครงการ ขอความอนุเคราะห์ ซ่อมแซมไปยังแขวงทางหลวงชนบท ไปทำถนน หมายเลขชมสามศูนย์สามเจ็ด ตามภาพที่ท่านประธานเห็นนะครับขรุขระมากเลยครับอันตรายด้วยเป็นถนนเข้าหมู่บ้านปู่หมื่นซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งตามหนังสือที่ชม แปดสองเก้าศูนย์สามทับห้าหนึ่งเจ็ด พร้อมขอถ่ายโอนบรรจุเข้าเป็นโครงข่ายของแขวงทางหลวงชนบทเชียงใหม่ตามหนังสือที่ชมแปดสองเก้าศูนย์สามทับหกหกแปดด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ